สวัสดีครับพี่น้องคริสตจักรธำรงชีวิตทุกท่านเนื่องในโอกาสครบรอบเจ็ดปีคริสตจักรธำรงชีวิตเราขอแสดงความยินดีกับครอบครัวของเราที่ก้าวเข้ามาสู่ปีที่เจ็ดอย่างงดงามขอบคุณพระเจ้าสำหรับศิษยาภิบาลทั้งสองของเราคือท่านศาสนาจารย์นิวัฒน์สุขสำราญและอาจารย์สุจินันท์สุขสำราญที่บุกเบิกคริสตจักรของเรามาจนก้าวเข้ามาสู่ปีที่เจ็ดแล้วและพี่น้องรู้ไหมครับว่าปีนี้มีสิ่งใหม่เกิดขึ้นในคริสตจักรของเราด้วยแต่เดี๋ยวก่อนมีใครพอจะบอกผมได้ไหมครับว่าสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นในคริสตจักรนั้นคืออะไรติ๊กตอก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 ไม่รู้กันใช่ไหมล่ะ งั้นผมขอเฉลยเลยแล้วกันนะครับสิ่งใหม่ที่ว่านั้นก็คือกลุ่ม Youth นั่นเองเย้เรามาดูกันนะครับว่าตอนนี้กลุ่ม Youth เขาทำอะไรกันบ้างมาดูกันเลย
สวัสดีครับ ผมไบเบิลนะครับ ขอแสดงความยินดีกับคริสตจักรธำรงชีวิต เนื่องในโอกาสครบรอบ เจ็ด ปีนะครับ และไบเบิลเป็นตัวแทนของกลุ่ม Youth ของคริสตจักรธำรงชีวิต ขอแสดงความยินดีอีกครั้งนะครับ ที่คริสตจักรธำรงชีวิตได้ก้าวเข้าสู่ปีที่ เจ็ด อย่างสวยและงดงาม และขอขอบคุณคริสตจักรธำรงชีวิตและศิษยาภิบาลของเราทั้งสองครับที่ช่วยเลี้ยงดูเราทั้งอาหารทั้งร่างกายและฝ่ายวิญญาณ ขอขอบคุณจริงๆครับที่ช่วยเลี้ยงดูมาให้เรานั้นเป็นวัยรุ่นที่เกิดผลและเป็นวัยรุ่นที่ใช้การได้เป็นผู้นำของผู้นำขอขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันครบรอบ เจ็ด ปีนะคะ น้องมุกในฐานะ ตัวแทนกลุ่ม Youth ค่ะ ขอแสดงความยินดีให้กับครอบครัวแห่งนี้ค่ะ แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการเปลี่ยนแปลง เมื่อก่อนนี้มุกเป็นคนใจร้อน แต่ว่าตอนนี้ใจเย็นมากขึ้น แล้วก็ขอบคุณคริสตจักรที่คอยอธิษฐานเผื่อมุกตลอด และที่ขาดไม่ได้ก็คือขอบคุณอาจารย์นิวัฒน์และอาจารย์ปุ๊ที่มาบุกเบิกคริสตจักรแห่งนี้ตั้งแต่ปีแรกจนถึงปีที่เจ็ดขอบคุณนะคะ
ค่ะเนื่องจากคริสตจักรธำรงชีวิตนะคะได้ครบรอบ เจ็ด ปีนะคะ หนูก็เลยถือโอกาสนี้มาขอบคุณสำหรับ ตลอดเวลา สี่ ปีที่ได้เข้ามาอยู่ในคริสตจักรนี้ก็ทำให้ชีวิตหนูนั้นได้เปลี่ยนแปลงมากขอบคุณสำหรับอาจารย์นิวัฒน์อาจารย์ปุ๊ด้วยที่ดูแลมาตลอด สี่ ปีนะคะแล้วก็ ขอฝากกลุ่ม Youth ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะแล้วก็สามคำที่อยากจะบอกกับคริสตจักรธำรงชีวิตก็คือรักจุงเบย <laughs> ได้ปะ โอเคขอบคุณค่ะ
ยุทธจัดให้
รักโบสถ์ครับ
นี่ใช่เลย
เยี่ยมอังเลย
เลิศจริงๆ
เติบโตได้
L V C เย้
สุดยอดจริง
รักโบสถ์นะ
พิชิตฝัน
เปลี่ยนแปลงได้
รักพระองค์
Love God นะ
อาฮูอาฮูอาฮู
I love church เย้
สบเปิดประตูมาดิ
ขอบคุณบ้านหลังนี้มากๆค่ะ
Happy Anniversary เจ็ดปีเจ็ดปีเจ็ดปี เฮ้
Happy Anniversary เจ็ดปีเจ็ดปีเจ็ดปี เฮ้